เอมมาวัตสันนะคะได้เปิดเผยว่าช่วงเวลาที่เลวร้ายของเธอนะคะที่เธอผ่านพ้นมันมาได้เธอใช้วิธีการเขียนบันทึกประจำวันค่ะ นั่นก็คือ Journaling Therapy นะคะเป็นการเยียวยาง่ายๆค่ะที่ทุกคนทำได้ที่บ้านแถมไม่เสียเงินเลยสักบาทค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Better Calm ค่ะในซีรีส์เอาชนะซึมเศร้าโดยไม่พึ่งยากันนะคะวันนี้เราจะชวนกันมาพูดคุยเกี่ยวกับ Journaling Therapy ค่ะนั่นก็คือการเยียวยานะคะเป็นการบันทึกเพื่อเยียวยาใจของเรานี่เองค่ะเป็นวิธีง่ายๆค่ะที่ทุกคนทำตามได้ง่ายมากๆเลยแถมยังไม่เสียเงินเลยสักบาทด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มกันอย่าลืมค่ะที่จะกดติดตามช่อง Better Calm ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ในตอนต่อๆไปค่ะ และอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะว่าเอมมาวัตสันค่ะนักแสดงสาวชื่อดังในเรื่อง Harry Potter นะคะได้เปิดเผยผ่าน Instagram ค่ะว่าสิ่งที่ช่วยให้เธอผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั่นก็คือการเขียนบันทึกประจำวันนี้เองค่ะ เพียงแค่สิบนาทีต่อวันเท่านั้นนะคะ แล้วเราเองล่ะคะเคยลองที่จะอยากใช้ปากกา กระดาษเพื่อเป็นนักบำบัดส่วนตัวให้กับตัวเราเองบ้างไหมคะ เรามาทำความรู้จักกับ Journaling Therapy กันก่อนนะคะว่ามันคืออะไร Journaling Therapy นะคะหรือเรียกภาษาไทยนะคะว่าการบำบัดด้วยการเขียนนั่นเองค่ะ การเขียนนี้นะคะไม่ใช่การเขียนไดอารี่ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคะ มันเป็นการเขียนที่มีเป้าหมายค่ะเป้าหมายเพื่อที่จะช่วยเยียวยาจิตใจของเราเพื่อระบายความรู้สึกและทำความเข้าใจกับตัวเราเองได้รู้จักตัวเราเองมากขึ้นนั่นเองค่ะ งานวิจัยค่ะจากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์นะคะพบว่าการเขียนบันทึกแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวันค่ะเป็นการทำแบบนี้ค่ะติดต่อกัน สี่ วันก็สามารถช่วยลดระดับความเครียดและสามารถปรับปรุงอารมณ์ของเราได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่า Lady Gaga เองค่ะ นักร้องชื่อดังอีกเช่นกัน เธอก็ใช้วิธีการเขียนบันทึกค่ะ เป็นวิธีจัดการกับความวิตกกังวล และก็อาการซึมเศร้าได้เหมือนกันนะคะ เธอได้เปิดเผยแล้วก็ได้บอกไว้ค่ะว่า การเขียนเนี่ยแหละค่ะ ทำให้เธอเนี่ยได้ปล่อยวางสิ่งที่อยู่ในใจของเธอออกมาค่ะ และสงสัยกันไหมคะว่าทำไมการเขียนถึงช่วยได้ เวลาที่เรารู้สึกแย่ๆค่ะ อารมณ์เหล่านั้นค่ะมักจะวนเวียนอยู่ในหัวของเรา โดยที่มันเหมือนกับเพลงที่เล่นอยู่อย่างนั้นค่ะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เล่นเพลงเดิมๆไปเรื่อยๆค่ะ โดยไม่มีปุ่มสวิตช์ให้กดปิดเลย เพราะฉะนั้นการเขียนนี่แหละค่ะ การเขียนลงบนกระดาษก็เหมือนกันที่เราได้ย้ายความรู้สึกเหล่านั้นค่ะ ออกมาจากหัวบ้างนะคะ ย้ายจากความรู้สึกในหัวออกมาเป็นตัวหนังสือลงบนกระดาษนั่นเองค่ะ มีนักวิทยาศาสตร์นะคะ เรียกปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะว่า expressive writing ค่ะ การเขียนก็คือการแสดงออกที่ช่วยให้สมองของเราได้ประมวลผลนะคะ ประมวลผลอารมณ์ได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และก็ช่วยให้เราค่ะ สามารถที่จะมองเห็นปัญหาในมุมต่างๆ มุมใหม่ๆได้มากขึ้นค่ะ มีตัวอย่างนะคะของเจนนิเฟอร์ อนิสตันค่ะ เจนนิเฟอร์นะคะ เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ค่ะว่าช่วงเวลาที่หย่าร้างกับแบรดพิตต์ค่ะ เธอก็ใช้วิธีการเขียนบันทึกนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะช่วยจัดการกับความเจ็บปวดเหล่านั้นของเธอนะคะ เธอเขียนทุกอย่างที่รู้สึกออกมา แล้วเธอก็เริ่มที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นมากขึ้นค่ะ และต่อไปค่ะ เราจะมีเทคนิคการเขียนแบบง่ายๆมาฝากกันนะคะ ที่ Better Calm รวบรวมมาให้ มาดูกันทีละเทคนิคง่ายๆกันเลยค่ะ ว่าเราสามารถทำแบบนี้ค่ะ การเขียนแบบนี้ง่ายๆทำได้ที่บ้านเช่นกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือ Morning Page อยากให้มีหน้าแรกของตอนเช้านะคะ เรียกว่า Morning Page ค่ะ ตื่นมาแล้วก็ให้เขียนได้เลยค่ะ เขียนลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ สิ่งที่มันอยู่ในหัวของเราที่เราคิดอยู่คิดวนไปมาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์นะคะ เขียนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องสะกดถูก ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องนั้นนะคะ เขียนความรู้สึกเป็นประโยคเป็นคำสั้นๆ เขียนทุกอย่างที่เราคิดออกมาเป็นตัวหนังสือค่ะ และต่อไปนะคะก็คือวิธีที่สอง เทคนิคที่สองก็คือ gratitude journaling ค่ะ เป็นการเขียนขอบคุณตัวเองนั่นเองนะคะ อยากให้เขียนขอบคุณตัวเอง สามถึงห้า ข้อทุกๆวันเลยค่ะ เพราะว่าโอเปร่าวินฟรีนะคะ ก็ทำแบบนี้มามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ในการขอบคุณตัวเอง เธอบอกไว้นะคะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองของเธอมาเห็นสิ่งที่ดีที่เรามีอยู่รอบๆตัวค่ะ และต่อไปที่เทคนิคที่สามนะคะ คือ emotional check-in ค่ะ ให้ตรวจสอบอารมณ์ของเรา ลองเขียนคำถามประโยคนี้ดูนะคะ ว่าวันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร วันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร และอีกประโยคนะคะ ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ และประโยคสุดท้ายก็คือฉันต้องการอะไร ฉันต้องการอะไร และตอบตัวเองให้ได้ในสามข้อนี้ค่ะ วันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร ทำไมฉันรู้สึกแบบนี้ และฉันต้องการอะไร เช็คอินความรู้สึกนะคะ ตรวจสอบอารมณ์ของเรา แล้วก็ตอบตามความจริงที่เราคิดนะคะ ลงไปค่ะ และเมื่อเรารู้แล้วค่ะ วิธีเทคนิคว่าเราจะเขียนง่ายๆได้ยังไงแล้ว คราวนี้เขียนแล้วให้ได้ผลจริงด้วยทำยังไง เขียนแล้วต้องได้ผลออกมาเป็นรูปธรรมด้วยนะคะ นั่นก็คือให้หาเวลาที่เหมาะสมกับเราค่ะ ลองเลือกเวลาดูนะคะ ว่าเราเหมาะกับเวลาช่วงเช้าหรือเปล่า บางคนก็อาจจะ ลองเขียนเริ่มเขียนตอนเช้าค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า ตอนเช้ามันมีเวลาว่างแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมากกว่า บางคนอาจจะสะดวกในการเขียนตอนกลางคืนมากกว่าค่ะ เพื่อที่จะง่ายต่อการปลดปล่อยความรู้สึก ความคิดสะสมที่ผ่านมาแล้วทั้งวัน ไม่มีเวลาไหนถูกหรือผิดนะคะ แค่ให้หาเวลาค่ะที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด และเราสามารถทำเวลาแบบนี้ค่ะได้สม่ำเสมอ นะคะ เป็นเวลาที่เราสะดวกที่สุดค่ะ และต่อไปนะคะ ให้ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนค่ะ ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเขียนสิบหน้าค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเริ่มเขียนนานๆยาวๆ ลองที่จะเริ่มต้นง่ายๆก่อนค่ะ แค่ห้านาทีต่อวันก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งบรรทัดสองบรรทัดค่อยๆเพิ่มไปได้ค่ะ นี่แหละค่ะ พอเราเริ่มต้นแล้วค่ะ ต่อไปมันจะง่ายขึ้น หลักสำคัญนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณค่ะ ที่เราเขียนลงไป มันอยู่ที่ความสำคัญ มันอยู่ที่ความสม่ำเสมอต่างหากนะคะ เราสามารถทำได้สม่ำเสมอ นั่นคือเราจะได้เห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงค่ะ และต่อไปนะคะ อย่าไปกลัวค่ะว่าเราจะสะกดผิดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเขียนให้มันเพอร์เฟกต์ค่ะ เขียนที่เราเข้าใจ เขียนตามความรู้สึกข้างในของเราเท่านั้นเองค่ะ ที่เราอ่านแล้วเราเข้าใจค่ะ เพราะว่า Journaling Therapy เนี่ยมันไม่ได้มีไว้ให้คนอื่นอ่านค่ะ เราเขียนเพื่อที่เราอ่านเอง แล้วเราก็เข้าใจมันเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะ ก็คือให้รักษาความเป็นส่วนตัวไว้ค่ะ เมื่อเรามีสมุดของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่เขียน Journaling Therapy ได้แล้วนะคะ เรามีสมุดแล้วเนี่ย เราก็เก็บมันไว้เป็นส่วนตัวของเราค่ะ ที่เราเขียนแล้วเราเปิดใจคุยกับสมุดเล่มนี้ของเราได้ โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าจะมีวันใดวันหนึ่งที่มีคนเจอแล้วก็หยิบหนังสือสมุดนี้เราไปอ่านนะคะ ไปเมื่อเรารู้เทคนิคแล้วว่าเราจะเขียนมันยังไง แล้วก็ทำยังไงให้เขียนแล้วได้ผลจริงนะคะ เรามาดูข้อดีกันค่ะว่าข้อดีอะไรที่เราจะได้รับจากการเขียน Journaling Therapy บ้างนะคะ การเขียนบันทึกเยียวยาใจของเรานี่แหละค่ะ ช่วยให้เราเนี่ยมีอาการซึมเศร้าได้ดีขึ้น โดยการที่มันช่วยให้เราจัดระเบียบความคิดได้ค่ะ เปรียบง่ายๆเหมือนเราจัดระเบียบตู้เสื้อผ้า จัดระเบียบลิ้นชักของเรานี่แหละค่ะ ให้มันเรียบร้อยชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราก็พอจัดเป็นระเบียบแล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็รู้ได้ค่ะว่าอันไหนเราต้องทิ้ง อันไหนเราต้องเก็บนั่นเอง และข้อดีอีกข้อค่ะ ก็คือช่วยลดความเครียด ช่วยลดความเครียดนะคะ โดยการเอาสิ่งที่เรากังวลเนี่ยแหละค่ะ ที่มันอยู่ในหัวของเราตลอดเนี่ย เอาออกมาลงใส่กระดาษค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้สมองของเราย้าย ย้ายที่ค่ะ ย้ายความกังวลนั้นนะคะ จากหัวของเรามาสู่กระดาษนั่นเองค่ะ และข้อดีอีกข้อหนึ่งในการเขียน Journaling Therapy นะคะ ก็คือทำให้เราเข้าใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะมากขึ้น เราพอเราเขียนเราก็เริ่มที่จะเห็นค่ะว่าอารมณ์ของเราความคิดของเราแล้วก็พฤติกรรมที่เราแสดงออกไปเนี่ยมันเป็นยังไง เมื่อเราเขียนบ่อยขึ้น สม่ำเสมอ เราก็มองเห็นมันได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ และการเขียนนี้นะคะ สามารถที่จะพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหาของเราได้ด้วยค่ะ การเขียนจะช่วยให้เราคิดวิเคราะห์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และข้อดีอีกอย่างก็คือสามารถที่จะเก็บความทรงจำดีๆ เวลาที่เราเศร้านะคะ เราสามารถที่จะกลับมาอ่านในช่วงเวลาที่เรามีความสุขได้ค่ะ ไหมคะว่า Journaling Therapy นี่แหละค่ะ มันดีมากเลย มีข้อดีที่มันไม่ยากเลยที่ทุกคนค่ะ สามารถที่จะทำได้ ลงมือทำได้เองเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้เพียงแค่มีสมุดหนึ่งเล่มค่ะ แล้วก็มีปากกาแค่นั้นเองค่ะ ก็สามารถมี Journaling Therapy เป็นของตัวเราเองได้แล้วนะคะ ไม่ใช่เวทมนต์ค่ะ ที่จะทำให้ทุกปัญหามันหายไปในชั่วข้ามคืนได้นะคะ แต่มันคือเครื่องมือเครื่องหนึ่งค่ะ ที่ทรงพลังมากเลย ที่จะช่วยให้เราเดินทางผ่านความยากลำบากได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าการเขียนก็เป็นเหมือนการออกกำลังกายนี่เองค่ะ แต่สำหรับจิตใจนะคะ เป็นการออกกำลังกายให้จิตใจค่ะ ยิ่งทำใจของเราก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นค่ะ ให้เริ่มนะคะ เริ่มต้นจากวันนี้เลยค่ะ หยิบกระดาษขึ้นมา หยิบปากกาขึ้นมา แล้วเริ่มต้นเขียนค่ะ สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรารู้สึก และสิ่งที่เราขอบคุณในวันนี้กันค่ะ หากเราต้องการเทคนิคในการดูแลใจแบบนี้นะคะ และมีประโยชน์ในการช่วยบำบัดอาการซึมเศร้าได้ อย่าลืมค่ะที่จะกดติดตามและกดไลค์ Better Calm ไว้นะคะ และตอนหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงการนอนหลับที่มีคุณภาพ ที่จะช่วยรักษาซึมเศร้าตั้งแต่หลับตาเลยค่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ และเช่นเคย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคน สวัสดีค่ะ